เมื่อกี้จะเมื่อกี้จะหลุดนะครับผมน่าจะครบเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งชั่วโมงไหม งงเลยนะฮะจังหวะนี้ นั่นดิเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เอาเดี๋ยวนี้เขาตัดเขาตัดที่หนึ่งชั่วโมงด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งงเดี๋ยวถามเจ้าตัวมันไลฟ์บ่อย
ไลฟ์หลุดแล้วครับ
เอ้ยทำไมทำไมมันหลุดวะเพราะว่ามันครบเวลาเหรอหรือไง
ไม่รู้เลยครับ งงเหมือนกันอ๋อคือผมหลุดไปคนเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมมันหลุดด้วยผมงงว่าหลุดเพราะอะไรหรือว่า
เอ้า ไม่เกี่ยวมันน่าจะเป็นตัดเองมั้งค้างเอง
เอ๊ะ ไม่แต่เมื่อกี้มันขึ้นเวลาด้วยนะครับแบบว่าเหลือเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
มีด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลย
อ๋อมันตัดหนึ่งชั่วโมง
เอ้าเหรอเพิ่งรู้
ความรู้ใหม่นะ เฮ้ยนี่ชั่วโมงนึงเหรอเนี่ย <laughs> ตอนแรกผมว่าจะสักยี่สิบนาที
ก็เมื่อวานอ่ะก็สภาพนี้เลยตอนที่คุยกับไอ้พร้อมกับพี่ฟ้า
<laughs> ใช่ไหม
แล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็คือหกโมงเช้าอ่ะ
อ๋อเรื่อง แต่แต่แต่รู้อะไรว่าก็ถ้าเราคุยเรื่องไร้สาระไปเรื่อยๆอ่ะมันจะแบบว่าคุยได้เรื่อยๆไม่มีหยุด
สนุก ใช่
ถ้าเรื่องแบบ อะไรก็ไม่รู้ ไอ้บูมอยู่ปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันมันกดสามคนได้ป่าวะ
ไม่ได้เว้ยไม่งั้นก็อยากให้บูมเข้ามาเหมือนกัน
ไอ้ปัด เออ
เสียดายเสียดาย ต้องเป็นไลน์ละงั้นอ่ะแล้วก็คุยกันเอง
เออเอ้ยเออทำไมบูมไม่เข้ามาในไลน์บ้างเลยเนาะ
จริงไม่เข้าไปเลยคนอื่นเขาคุยกันยับยับ อยู่ดิพี่อะไร
นี่ไงอยู่
บอกเลย
เออเนี่ยบูมเนี่ยเดี๋ยว
เข้ากลุ่มไลน์
หลังๆรอบรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าเข้ามาด้วยในกลุ่มไลน์ จีสามคนดูเป็นร้อยคนดูเป็นร้อยเพราะคนข้างล่างครับผม
ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
พับจีอยู่เว้ยเฮ้ย
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ไปทั้งหัวใจ
ทำไม ยัง เริ่มไม่อีกกี่คนนะคน
แล้วมันกดโค้ดได้ด้วยปะ
รัก
เฮ้ยนี่อะไรนะ
ปวดไปทั้งหัว ทำไม พี่ฟ้าเมาแน่ๆเลยเนี่ยพี่ฟ้าทักผมมาไม่หยุดเลยเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่า อ้าวผมกดผิดขอโทษครับ บีเวอร์ร้องมากเลย
เออบีเวอร์ช่วยร้องหน่อยดิ
ฟังเรื่องผมร้องดีกว่านะครับ
อย่าอู้ไลฟ์คุณเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องเป็นคอรัสให้อะไรกัน
ไม่คุณต้องร้องเสียงดังๆครับ
ร้องเป็นแบบว่า <laughs> ไม่กล้าร้องอะไซเรเนอร์อีก
ได้ไม่เป็นไรก็ถอดเลย
อุ้ยมันได้
ทำไมอ่ะของคลินิกทันตกรรมยูเดนยังถอดได้เลยนะครับ
นี่ทุกคนครับดูนะฮะ <laughs> เจ้าโฆษณาคลินิกบ้านตัวเองนะ
คุณบูมขับอะไรครับคุณบูมขับอะไรเฮ้ยตลกเหรอ
เออขำอะไรวะ
ตลกเนี่ยทำคลินิกทันตกรรมยูเดนหรือยัง
ไอ้บูมบอกกูไม่ทำหรอกของมึงอ่ะ
เอาเพลงอะไรดี
เออเพลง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 เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน
แบงแบงแบง
อืม เดี๋ยวนะ
อุ้ยคิดแต่ไม่ถึงเคยอยากร้องแล้วอ่ะแต่ว่ามันคอร์ดมันยากครับผมแบบผมฝึกเล่นเองไงผมไม่เคยเรียนฮะแล้วแบบมันก็เลยอาจจะยังไม่ profess เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าว่างๆเนี่ยจะฝึกเล่นเองจะฝึกเรียนจะเรียนอยู่ อ่าเวลาเธอยิ้มน่าจะเล่นได้นะเพราะเหมือนจะเคยเล่นอยู่
เอ้ยเอ้ยเพลงเพลงนี้เพราะนะเวลาเขายิ้ม
ใช่ผมชอบมากเหมือนกัน แต่ตอนนี้แบตผมก็จะหมดเหมือนกัน
อืมขั้นกูเนี่ย
แย่แล้ว
แต่จะหมดเหรอนาย
ใช่แต่ว่าคอร์ดก็ยากอยู่ ไม่รู้ต้องโตสร้างกลางดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้
ฟังเพลงเลย โอ้
รักใคร
ฉันรักใครไม่ได้เลย
ได้เล ย วิ
วิ
นาทีที่เธอ
นาทีที่เธอ
เจอกับฉัน เหมือนเธอ เธอไหมความเดียวได้สลาย เพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉัน ขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะ
ว่าจะ
รักษาไว้
รักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกขนาดถึงฟ้าต้องเสียใจละ
ไม่รักกัน ฟ้าต้อง เสียใจ สิ่งไหนสวยงามต่อ
สวยงามต่อไป
นี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือ
และฉันคือคนโชคดี
ความหมายทุกคำกวี ไม่มีบทใดงดงามอีกแล้วกับที่โลกนี้มีเพียงชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคน
ขั้น โดยฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม
ได้ไหม แป๊บนึงผมเปิดคอร์ดไปเลย
อะไร
เธอคือชีวิตและ
เธอคือ ชีวิตและลมหายใจ นะครับ
ครับผม
ผมบิวเวอร์คนนั้นเลย
ฝันดีนะหนูจะนอนแล้วฝันดีครับ แอปเชดดูดครับ
บ๊ายบายครับ ฉันไม่ต้องการใคร
เพลงอะไรดีจำ
อืม แรป
เออ
เคยฟังเพลง
no ฮะ
ผมกด request ที่ปัดกระบินซะพี่
อะไรนะ
<laughs> ไอ้บูมบอกถ้าผมกด request ที่ปัดกระบินซะพี่
ใครอะ request ได้
ไอ้บูมไงไอ้บูมไอ้บูม
อ๋อ
นี่มึงเคยฟังเพลงนี้ปะหรือฉันคิดไปเองของส้มมาลี ไม่เคย ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก ไม่เคยแน่
ไม่แน่ใจ
ๆพี่ม่วงกันเหรอ นั่นสิ
คนเดียวมานานหลายปี
<laughs> พี่ว่าพี่ควรจะง่วงแล้วนะ
ไม่มีใครเข้ามาสักที
พาหนูนอนดึก
ที่ดูคล้ายที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันนั้นคิดไปเองจึงนั้น
นี่มันเพราะฉัน
เธอ
เธอไม่เคยเอ่ย คำว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว
ไม่เคยฟังอ่ะเล่นยาก
ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเพลงใหม่
อืม หนูเพิ่งตื่นตื่นเช้ามาครับดีครับพี่หยินมาไอ้หยินยังไม่หลับอีกเหรอมึงพรุ่งนี้ทำงาน
<coughs> อ้าว ไอยินมาเหรอ
ไม่รู้
ไม่เห็นไม่เห็นได้ยินเลย
เออ
มีคนถ้าคุณมาช่วยแสดงตัวหนะครับผม
ถ้าเกิดคุณมาคุณไปนอนได้แล้ว
<laughs>
มีคนขอวานเกยตื้นนะ อันนี้คือหลังจากที่ไลฟ์ของตัวเองที่เล่นไม่ได้ครับก็ไปฝึกมาแล้ว หรือเปล่าวะไม่ได้ฝึกหรอกล้อเล่น มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงรากว่าที่เคย
คนครับ
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตายจงจำไว้
<laughs> บูมขามบูมขาม นี่
ว่า
<laughs> ว่ารักใคร
ใคร อ๋ออย่าทำให้ใจ
ทำให้ใจ
ต้องเจ็บ
ใจ
แต่โปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเรา
เรา
ทำตัวเรา
ทำตัว เรา
เอง
เอง
รักก็คือรัก
รัก
หลงก็คือหลง
นั้นก็คือหลง
ถามชาวประมง
ฉันชอบความมอง
ก็คง
ก็คง
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ว่าฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
เพราะฉันเป็น ที่ไกล
น้ำตา
เสียน้ำตาจะสลาย
สลายแหลกลงไป
และลงไป
ใต้ทะเล โอ้เหนื่อย
เป็นไทยเขานอนกัน
วัยรุ่นไทยใครเขานอนกัน
เจ๊งฮะช่วงนี้ บอกพี่ว่าเต็มเต็ม ว้าว
เล่าให้บูฟังสิพูลวิลล่ารอบที่แล้วสนุกไหมพูลวิลล่ารอบที่แล้วถ้าหน้าถ้าพลาดก็คือไม่มีแล้วนะแล้วพี่อ่านรู้ไหมว่าพร้อมกับพี่ปาก็คืององแงว่าอยากไปพูลวิลล่าเหมือนกัน
เล่าให้บูมฟัง
เมื่อวานนะบ่นกับปัดทั้งคืนเลย
นี่
เราจะไปฉลองห้าสิบล้านวิวกันอีกรอบ
อ่าจริงเหรอเอามีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ถ้าเกิดอยากฉลองห้าสิบล้านวิวอย่างนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากดูคลิปพิเศษนะครับสามารถไปติดตาม
เย้
End of Love ได้ที่ ไลน์ ที วี นะครับ
ใช่ไปไปช่วยกันปั่นวิวนะทุกคนครับใช่ไปช่วยกันปั่นวิว
แล้วคุณก็จะได้ห้าสิบ ใช่ครับผมจะได้ไปเที่ยวฟรีกัน ใช่
ดูวันละแบบดูคนละประมาณหนึ่งล้านวิวก็น่าจะถึงนะ
โอ้หนึ่งล้านวิวเกินไปอยากไปครับพี่อยากไปครับพี่
อ๋อแต่นี่ นี่อะไรครับพี่คุณพี่ฟิวเอ้ยไอ้ปะ
เด็กมันอยู่เป็น
ตอนตอนที่ไปพูลวิลล่าที่ไปซื้อของอ่ะ <laughs> แล้วเองไม่นอนอ่ะแล้วเองหลับอ่ะ
หลับคารถอย่างง่วง
แบบน่าสงสารมากแล้วคือแบบตอนนั้นผมไปมี มีปัด มีผมมีพี่วอสามคนไป
ใช่สามคนรอสามคนแบตเหลือครึ่งเปอร์เซ็นต์
พี่เปาะ สูบไปไปมามาเออ ไปมามาไอ้ปัดหลับเพราะไอ้ปัดไม่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนายนายไม่นอนใช่ไหมแล้วคือสุดท้ายก็คือไปซื้อหมูเท่าไหร่วะสามโลมันก็ตอนแรกนึกว่าจะกินเยอะ
เออสามโล
สรุปคือกินไม่หมด เพราะว่าพี่อ่านซื้อพี่อ่านซื้อของอีกเพียบเลยเป็นนู่นนี่นั่นเลยหมดสุดท้ายก็แต่ว่ากุ้งอร่อยมากผมภูมิใจว่า
ใช่เยอะมาก ใช่
ผมเป็นคนเลือกร้าน
คือคุณบูมก็คิดเองแล้วกันนะครับว่าไม่ได้ไปอ่ะ
อืมแบบว่าอร่อยอะไรอิ่มแบบอิ่มแล้วอิ่มอีกอ่ะ
เอออิ่มแล้วอิ่มอีก
อิ่มแบบจะอ้วก แล้วคือมันมีคาราโอเกะพี่วอ พี่วอร้องเพลงอ่ะเรียนเสียง
อ๋อ
พวกนักดนตรีอ่ะเรียนเสียงพี่นัทและโทสเปกอ่ะ <laughs> ยังฮา
ยังฮา
ไม่ ผมอ่ะถ่ายคลิปเก็บไว้นะแต่ว่าไม่กล้าโพสต์ลงโซเชียล <laughs> เอาไว้ส่งไว้ให้แต่ส่งไว้ให้พี่วอดูนะอย่างฮาตอนตอนเรียนเสียงเป็นพี่นัทและโทสเปก
เอ็นดูแก้มพี่ปัดคืออะไรอ่ะฮะมีปัญหาอะไรกับแก้ม I don't know I don't know you
มาคูล่าชะอำ
but
ถ้ามีสปอนเซอร์ไปแน่ฮะ
I want you all the more
<laughs> จำมาให้หมดเลยนะ น้าไม่ยอมมาครับคุณบูมครับ
Me, and always fool me and I keep real ไปหมดช่วงดนตรียังคุณ
<laughs> แล้วแล้ว แล้วแต่คุณนะครับผม
แล้วแต่คุณอยาก ฟังผมก็เล่นเรื่อยๆอ่ะ แต่ตอนเนี้ยโอ๊ยถ้วยมาม่า
อื ม
แต่ตอนเนี้ยผมแบตเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ก็รอรอนานไปหมดอะ
โอ้โหเยี่ยมเลยเพื่อน
แล้วก็จะไปแล้วเนี่ยตีสามเนี่ย
เออ
ตีสามแล้ว
ตีสามแล้วคุณ บ้าเอ้ยบ้าจริง
<laughs> ขอกำลังใจในการสอบหน่อย อืมสอบเก้าโมงแต่ว่าน้องยังไม่น้องยังไม่นอนอีกเหรอคะ
อ่า ครับ
อืม
ก็ขอ ขอให้พี่ปัดนะครับตื่นไปสอบทันแล้วก็ทำข้อสอบได้เยอะๆครับผม
เดี๋ยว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  <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผัดครับผมหมายถึงน้องครับน้องคนนี้
อ๋อโอเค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 
ก็ สู้ๆครับผมตั้งใจสอบถึงให้เต็มที่ครับผม ไม่มีกำลังใจอ่านเลยก็เวลาอ่านก็นึกถึงหน้าพี่ปัดไว้นะครับเพราะว่าหน้าหน้าพี่ปัดก็แบบ น่าจะทำให้น้องแบบว่ารู้สึกว่าอยากรีบอยากรีบรีบอ่านให้จบอะ
เฮ้ย พี่คงพิมพ์ไปยาวไปน้องไม่อ่านเม้นพี่อ่ะ
พี่ว่าทำไม
ไม่ครับบางทีมันอ่านไม่ทันนะครับผมเห็นว่าวีเวอร์พยายามอย่างเต็มที่แล้วใจเย็นๆครับ
เดี๋ยว อ๋ออ่านไว้นะฮะ
สามทุ่มเอง
เอาด้านหลังใช่ไหมอ๋อใช่ใช่เพราะว่าชอบแบบที่มันมีแสงนวลๆก็เลยแต่
ผมอ่านงอนพี่ปัดแล้ว
นี่ คิดไงกับรูปที่อัดลงมีม End of Love คือผมดูแล้วใช่ไหมผมรู้สึกว่านั่นมันใช่คนหรือเปล่านะ ที่พี่ลงนะครับ
อืม
ป่าป่าป่าอันนี้คุยกับคอมเมนต์ ที่เป็น account มีม End of Love ครับ
อ้าวมีม
แต่ว่าทำไมทุกคนตอนลงของทุกคนเอ้ยทำไมทุกคนแบบหน้าตาดีจังวะลงผมแบบ เหมือนผมเป็นสัตว์ประหลาดแกไม่รู้อะ <laughs> แต่ดีแล้วครับอันลงนั้นดีแล้ว
อันนี้ผมอ่านคอมเมนต์ในคอมอยู่ไงมันก็เลยไวกว่า
อือฮึ ใช่ ไม่ใช่ผมเมื่อกี้มันค้างแป๊บหนึ่งนะ
ฮะกินอะไรนะ
ป่าป่าป่าเมื่อกี้เหมือนมันค้างไปแป๊บหนึ่ง
ดูดูคุณบูมพี่ปัดไม่เคยนอนครับสำหรับใครที่สงสัย ไอ้เวนเอ้ยโอ้ยน้องน้องรักน้องรักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย เอ้
อืมกล้องไม่พออะ
ขอไปเช็คนะ อ้าวเขาไปกันหมดแล้ววะ but we gonna leave now dude okay see ya guys
อืม
เพื่อนไปนอนหมดแล้ว
นั่นเหรอ
ได้
นั่นแหละครับพี่ นี่ห้าเหรอครับ เห็นไหม ค่อยทำ mini heart ให้ดู
อ๋อ แป๊บนึงผมนึกผมนึกเนื้อเพลงอ่ะ อ๋อ แป๊บนึงนะ คอร์ดนี้กดไงวะ
ต้องงั้นผมขอดู
นันกินนะเออปาเรปาเร
เอ้ยแบงเหรอ
ทำการ จ้าดาเรดา
ดึดดึดดึด
จาเร
ดึด
อันเจนึนทาโมชิเอนิมาดิ โบกา โอ้โหยากไป
อันนี้มึง
นะ
เคยรู้จักเพลง Loser ป่ะ
อืม
ไม่เคยฟังเหรอโอ้โหอะไรวะ
อืม
เพราะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่า
ผมร้องเพลงนั้นได้ I'm a loser เคยฟังปะ
อ๋อ
외통이 선택 하 는 겁쟁이
อ๋ออ๋อ โอเค รู้รู้รู้จักรู้จักรู้จักเพราะว่าผมเคยผมจำได้เลยผมรู้จักเพลงนี้เพราะว่ามันมีคนเอาไปแปลงเป็นภาษาไทยเลยแล้วก็ร้องว่าเรื่องสอบไว้เท่านี้
เออใช่
อ่านจบไปมันก็ไม่ดีแอะ
ไปใช่ทำนองนั้นเลยแหละเอาจริง
จำได้แค่ว่ามีคนเคยเล่าให้ผมฟังว่าเพลงเนี้ยอ่า เนื้อความมันเศร้ามาก
อืมอืมเป็นเพลงของพวกขี้แพ้ คนแพ้ แต่ผมก็ไม่ไม่รู้จริงๆว่าเป็นไงไม่ได้อ่านซับ
ๆโห
ไอ้นอนลิฟ
ทำไมคอร์ดมันยากจัง
<laughs>
แป๊บนึงนะครับขอดูก่อน โอเคอันนี้ ซี เอ็ม ได้
ดีครับพี่
ขอดูตัวนี้กัน โอ้โห
เดี๋ยว ผม
Loser แป๊บนึงนะ
เวท นี่
ใจเย็นนะคุณ อ๋อสายสี่เลยเหรอ
เวทนี่ฉันชอบแค่นึงนอกใจ
โอ้แล้วผมว่าคือ Loser เวทนี่
ใช่แล้วผมแฟนคลับบิ๊กแบงครับผมผมชอบมาก
อ๋อ
แล้วชอบวงเดียว
Loser Loser I tell you ฉันคือ
What's so ลืน
ก็จะรีมอนเดอร์อย่างแค่ชี Going song there's a loser
ชัดเจนนะครับ
ผมว่ามันแปลกมากเลยอะ
<laughs>
เมนใครคะ
จี จี ครับผม จี ดี ครับผมครับจีดี
ดูการแต่งตัวของบีเวอร์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าน่าจะเมนใคร
โอ้โหเสื้อลิเวอร์พูลผมโกรธมากเลยนะ
ไม่ใช่วันนี้สิ
<laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่หมายถึงเสื้อบอลเสื้อบอล เขาถามว่าเสื้อลิเวอร์พูลใช่ไหม
อ๋อ
ผมจะบอกให้นะว่าลิเวอร์พูลเป็นได้แค่พรมเช็ดเท้าผมให้นะ <laughs> โหดมาก
โอ้ โห
ผมแบบไม่ชอบลิเวอร์พูลมากนะเพราะว่ามันขี้โม้
จบไลฟ์เนี่ยคน unfollow ไปสองร้อย
เพราะว่าเป็นเด็กเป็นเด็กลิเวอร์พูลเอ้ยแต่แต่ว่าลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ดีนะครับ <laughs> สำหรับน้องครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีครับผมไม่ต้องห่วงครับ
สองร้อยเค นี่ไง
แต่ว่าแมนยูดีกว่าแค่นั้นเองครับผม
เฮ้ยบูมันมาจริงครับว่ะขอท่าที่น่ารักน่ารักหน่อ่ยอยากแคปครับ
นี
หมดเวลาถ่ายรูปครับ
ติดตาม
หนูลิเวอร์พูลแมนยูก็ต้องมา อย่าว่าทีมหนูนะ
ทีมเดียวกันถูกต้องครับเด็กผีก็คือ ผมผมจะชอบชอบมากใครที่เป็นเด็กผีนะครับผมจะจำทุกคนได้ที่ที่เป็นเด็กผีนะ
พี่ปัดมาจุกหน่อย
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเชียร์แมนยูนะครับ
หมดนะครับวันนี้เพราะว่าจุกหายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมอีกแป๊บนึงผมจะไปละห้าเปอร์เซ็นต์ละ
โอเค ตามนั้น
ใช่ครับ เจอกันครับเพื่อน
บ๊ายบาย
เจอกันเพื่อน
บ๊ายบายครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์มากนะครับอย่าลืมติดตามบีเวอร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบายทุกคนครับ
อย่าลืมติดตามซีรีส์
ไปแล้วไปแล้ว
End of Love ด้วยนะครับไปปั่นวิวให้ถึงห้าสิบล้านนะครับผมจะได้ไปเที่ยวฟรีกันแล้วทุกคนก็จะได้มี
ติดตามความบ้าของบัตรเยอะๆครับ
ทุก <laughs> คนก็จะได้มี คอนเทนต์มาให้ดูกันนะครับ <laughs> เจอกันบูมบาย
อืม บ๊ายบายเขามาจะมาใหม่ครับผม